มาชมเซตที่3ครับ เซตตัดสินครับ แต้มแรกตกเป็นของไทยครับ 1-0ไทยแลนด์เสิร์ฟ เฮ้ยชงหนีบล็อก โอ้โหลูกนี้1 เท่าครับเวียดนามเสิร์ฟ เตะใส่หัวอีกแล้วครับ2-1ครับ ลูกนี้หลุดออกข้างไปครับ2 เท่าครับเวียดนามเสิร์ฟ ชงได้สวย โดนบล็อกเขาทุกลูกครับแต่ว่าไม่อยู่ครับ จังหวะลูกทำเราค่อนข้างหนักครับ3-2ไทยแลนด์เสิร์ฟ ยังมุดเปิดหัวได้ครับ ติดเกี่ยวไหมไม่อยู่ครับ ก็เท่ากันครับ เต็มรอบหนีบล็อกได้ครับ ไทยขึ้นนำอยู่ที่4-3โอ้โหโดนบล็อกเราออกครับ4 เท่าครับ5-4ครับ ไทยแลนด์เสิร์ฟ เสิร์ฟได้สวยครับ ใส่ลูกนี้รอดบล็อกครับ สกอร์อยู่ที่5 เท่า เสิร์ฟเสียไป2 ลูกแล้วครับเวียดนามครับ6-5ครับยังสูสีกันอยู่ครับยังไม่ยอมให้หนีห่างครับ ลูกนี้เขาเตะทั่วบล็อกครับ6 เท่าครับ ลูกนี้เตะได้เด็ดขาดครับ7-6ครับ ไทยแลนด์เสิร์ฟ เสิร์ฟได้สวยครับเขาเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ โอ้โหยังเตะฝังได้ครับ7 เท่า เขาเสิร์ฟหยอดครับ ท่วมบล็อกครับ โอ้โหเตะท่วมหัวเลยครับลูกนี้ครับ8-7โอ้โหมีชงช็อตด้วยครับ8 เท่าครับ เวียดนามเสิร์ฟ เอาละครับ อะไรจะสูสีขนาดนั้นครับ แต้มต่อแต้มครับ ขอเปิดซ้ายได้ครับ เต็มบล็อกไหม เตะดีมากครับ9 เท่า เฮ้ย โอ้ลูกนี้หลุดง่ายๆครับ9-10ไทยแลนด์เซิร์ฟ เฮ้ยพี่เน็ตยังอยู่ครับ เตะห่าง โอ้โหลูกนี้เช็คออกพลาดครับ11-9เอา ใส่บ้างครับ10-11ไทยแลนด์เซิร์ฟ เฮ้ยเสิร์ฟดีครับ เต็มบล็อกไหมยังอยู่ยังอยู่ โอ้โหชงล้นครับ ยังไงครับ โอ้พลาดจังหวะจะเป็นแต้มครับ เวียดนามเสิร์ฟ เอายังครับ โอ้โห ไทยแลนด์เซิร์ฟ อ้าวได้แต้มบ้างครับ เอาแล้วครับ12 เท่า12 เท่า เฮ้ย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 ยังอยู่เต็มรอบโดนเอวครับ แต่ลูกมันคลุกคลิกครับยังได้ครับ13-12ไป เฮ้ยเข้าช่องพอดีครับเอาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ แม่ใจหายใจคว่ำครับเขาขึ้นมานำครับ แล้วเราก็กลับมานำได้ครับ ลูกเดียวครับ ยังไง12-14เสิร์ฟแค่ข้ามมาขอแค่เราเปิดได้ ยังไงครับ เต็มรอบจบเลยครับ เต็มรอบจบไปเลยครับ โอ้โหโอ้โห ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยครับผม